วงจร เคาน์เตอร์ สี่ บิตนะครับ ใช้ ไอ ซี เจ็ด สี่ เอช ซี เก้าสาม นะครับอ่ะเรามาเปิดสวิตช์กันก่อนเลย แล้วก็นับนะครับ การนับเนี่ยบิตต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ แอล อี ดี ดวงนี้นะครับ แล้วไล่ขึ้นไปจนนี้คือบิตสูงสุดนะครับ ตัวนี้ ทุกครั้งที่เรากดสวิตช์นะครับ ก็จะ ไอ ซี ก็จะได้รับสัญญาณ Active Low นะครับ ขึ้นไป ก็จะนับจากด้านขวา ขึ้นไปด้านอ่าขึ้นไปทางซ้ายนะครับ นี่คือนับหนึ่งสองอ่านับเป็นไบนับเป็น binary นะครับ ตัวนี้ขึ้นไปอ่ะอ่ะจะเห็นว่ามีบางจังหวะที่มันนับเกินนะครับ ก็คือเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของตัว tag switch นะครับ ก็จะมีการกระเด้งของหน้าสัมผัส ซึ่งจะทำให้ ไอ ซี ได้รับสัญญาณพันมากกว่าหนึ่งพันในขณะที่เรากดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะทำให้มันมีการนับข้ามไปเป็นบางจังหวะนะครับ แต่ถ้าใน Simulation ก็จะนับไปอย่างถูกต้องเลยนะครับ